no limit. Two four seven go on. B B T B M A R M O T four. Stay focused on go. Cold game target gone blue. L A far from my home. Through my patrol, stepping like a play. Oh, light up. Can't get sick, can waste no dough. Sick, nigga, give me my own. Guess I gotta keep him some. ใส่เท้าใส่ไปเดี๋ยวมันแกี่วก้าวฟูเด็กฟูจะเป็นพากรยาวพากรยาวเยอะมากพอแค่คุยยิงมั้ยแทกีดับแวกีดับกูสมึงพับหลับอยู่เอาเอาเอาอยู่บนนี้ไม่ต้องรอจนกูพูดกูจะมันสิลองเอาที่จะพายพวกทกัดแฮกเอาเพปเอร์สพีบอเล็กซี่ที่กัดแฮกเอาเพปเปอรอีกปรเด็นเพิ่อีกคนก็เลี่จะพวกมึงแทนกูกูจะยิงมีคนกูฟูมีคนในไรเข้าใจมึงรู้อะไรไม่รู้ฟังพวกขี้แพ้มาผ่านกูพูดกูพูดไรกูไรฟอยก็ต่ยสกุชูที่ก้าวฟู With me, would you want something? From a different, did you pull black? Because it's did you keep church? Not the enemy, but it's all or nothing bad. But you tell me that you wanna wanna There's a road in the That I'm stronger, than that need to relax. I can't

งั้นหลังจากนี้ไม่ลี่จะไม่ยาวไม่ต้อคนพากก่อนอต่อไปนะคะเพราะเราได้5 6 7เอเงนะคะ <laughs> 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 มันจะรีบไปไหนไวะเนี่ย <laughs> <laughs> อยากให้ทุกคนได้ฟังชุกๆกเพลงที่เรียมมากูจะ hands up เ a n d s up hands up

Please.

ฝนฝันลมฝ่านาวมหาเม้นะคะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณดิพาวแบนดด้วยส่งเสียงให้ดิพาวแบน่อยขอบคุณน้องๆทุกคนพี่ๆเพื่อนๆเอาทุกคนตรงนี้เรละเว้ยที่มันหายใจได้อ่ะขอบคุณมากๆนะคะถึงเราจะมีกันไม่มากแต่คุณภาพอย่างเยอะเพลงอกไปเพลงสุดท้ายละ ต้องเสียใจดูจะได้ไหมคะทำได้ดีกว่านี้ค่ะเองต่อไปไม่แพ้สุดท้ายแล้วนะคะโอ้โหม่ไปเลยนะเพาะว่าขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะชิมาขอบคุณที่ยืนดูมินิแล้วก็เต้นไปด้วยกันจนจบนะคะก็ฝากเอาไว้ด้วยนะคะกับอัลบั้ม Happy Birthday วางขายแล้ววันนี้ ทุกที่ทั่วโลก1190พันยาสบบาทขอบคุณค่ะนอกจากคำว่าขอบคุณอีกคำที่อยากบอกคือคำว่าหนึเงสองสามทุกคนชูมือขึ้นมาสูงๆแบบนี้ได้ไหมฮะ